สวัสดีค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องธรรมะสะกิดใจ by Jarin เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป มาเริ่มกันเลยค่ะ นี่คือนิทานสั้นๆ ที่แต่งขึ้นโดยอิงจากพุทธวจนะ คำสอนจากพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้าว่าด้วยเรื่อง ความโกรธที่ไม่ควรเก็บไว้ในใจนานนัก อ้างอิงจากพระสูตรเรื่องรอยขีดบนแผ่นดินในชุดพระสูตรสั้น เรื่องรอยขีดบนแผ่นดิน กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ หมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง มีชาวนาสองคน ชื่อ นายเที่ยงและนายธรรม นายเที่ยงเป็นคนเจ้าอารมณ์ โกรธง่าย หายยาก เมื่อไม่พอใจอะไร ก็จะเก็บเอาเรื่องนั้นมาคิดแค้นเคืองอยู่หลายวันหลายคืน ใบหน้ามักจะบูดบึ้งอยู่เสมอ ทุกครั้งที่โกรธ เขาจะหยิบไม้เท้ามาขีดเส้นลึกๆ ลงบนพื้นดินหน้าบ้านตัวเอง ราวกับต้องการให้ความโกรธนั้นฝังแน่นอยู่กับที่ ส่วนนายธรรมนั้นเป็นคนใจเย็น มีความเชื่อในคำสอนของพระตถาคต พระพุทธเจ้าที่ว่า ความโกรธนั้นไม่ควรนอนเนื่องอยู่ในสันดานนานนัก วันหนึ่ง เกิดพายุฝนครั้งใหญ่ ลมพัดแรงและฝนตกกระหน่ำติดต่อกันหลายชั่วโมง เมื่อพายุสงบลง นายเที่ยงรีบวิ่งไปดูรอยขีดบนพื้นดินหน้าบ้านของตน เขาต้องตกตะลึง เพราะรอยขีดลึกๆ ที่เขาจงใจทำไว้ ได้ถูกน้ำฝนและลมพัดพาให้หายไปจนเกือบหมด พื้นดินกลับมาเรียบเนียนอีกครั้ง ทันใดนั้น นายธรรมเดินผ่านมาพร้อมรอยยิ้ม เขามองดูรอยขีดที่เลือนหายไปแล้ว กล่าวกับนายเที่ยงด้วยเสียงอันอ่อนโยนว่า ท่านเที่ยง ท่านเห็นไหม ความโกรธก็เป็นเช่นเดียวกับรอยขีดบนพื้นดินนี้แหละ เมื่อเราขีดมันไว้ลึกๆ มันก็ดูเหมือนจะอยู่กับเราไปนาน แต่พอเจอลมแห่งสติ และน้ำแห่งการปล่อยวาง ไม่นานมันก็จะถูกชะล้างให้หายไป ไม่ตั้งอยู่ยั่งยืน พระตถาคตตรัสไว้ว่า ความโกรธของคนบางคนไม่นอนเนื่องอยู่ในสันดานนานนัก เปรียบเหมือนรอยขีดที่แผ่นดิน ลบเลือนไปโดยเร็ว เพราะลมและน้ำไม่ตั้งอยู่ยั่งยืน นายเที่ยงฟังแล้วก็หยุดคิด ทบทวนเรื่องราวที่ผ่านมาของตนเอง ที่ต้องทนทุกข์อยู่กับความโกรธแค้นที่ทำลายความสุขในใจมาโดยตลอด ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา นายเที่ยงก็เปลี่ยนไป เมื่อใดที่ความโกรธเริ่มก่อตัว เขาก็จะรีบสำรวมใจ ระลึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้า และปล่อยให้ความโกรธนั้นจางหายไปอย่างรวดเร็ว ไม่ปล่อยให้มันเป็นรอยขีดที่ค้างคาอยู่ในใจของเขาอีกเลย เขาเริ่มมีความสุขสงบมากขึ้นในทุกๆ วัน ข้อคิด พุทธวจนะ ความโกรธนั้นไม่ควรนอนเนื่องอยู่ในสันดานนานนัก ให้เรารีบละทิ้งมันไปอย่างรวดเร็ว เหมือนกับรอยขีดบนแผ่นดินที่ถูกลมและน้ำชะล้างให้หายไปโดยพลัน ไม่ตั้งอยู่ยั่งยืน หากเราไม่ยึดมั่นถือมั่น ความทุกข์จากความโกรธก็จะไม่สามารถทำร้ายเราได้นาน